เรามาเดินดูทะเลหัวหินนะครับตอนเช้า กี้เราถ่ายคลิปแล้วนะครับเราถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรา มีปัญหาเรื่องเสียงนิดนึงนะครับ ตอนนี้คลื่นแรงมากเลย นะครับคลื่นแรงมาก เมื่อเช้าก็คลื่นแรงมากนะครับ ตอนนี้เป็นอยู่ในโซนของพวกร้านอาหารนะฮะ ในโซนของรีสอร์ท นะครับตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เมื่อเช้าเราถ่ายนะครับเสียงไม่มีนะครับ เสียงหายไปหมดเลย ก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่นะครับ เมื่อกี้มีคนมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยนะครับ เราไปดูร้านอาหารนะครับ นะครับร้านอาหาร นะครับริม ที่ต้องมานั่งซ่อมแก้ใหม่นะครับเราเดินดูไปเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อกี้คลื่นแรงมาก คุณดูฝั่งดูได้นะครับเครื่องมันจะกระแทก นะครับกับหินกับ กับปูนตรงนั้นนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นี่เราถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ นะครับ ตรงนี้มันจะมีร้านอาหารที่ร้านโคโคนัทห้าหนึ่ง นะครับเป็นรีสอร์ทนะครับ ที่สอบถามมาแล้วข้างหน้าก็จะประมาณ หลายพันอยู่เหมือนกันนะครับมันมีโซนด้านในกับด้านนอก แต่อากาศดีนะครับตอนเช้า เมื่อเช้าตอนถ่ายครั้งแรกก็เย็นนะครับเย็นๆมันไม่ร้อน หัวหินทรายสวยนะครับทรายสวยมากเลย นะครับ ใครที่มาหัวหินจะชอบมากนะครับทรายสวย เม็ดทรายนี่ละเอียดมากนะครับ มันไม่เหมือนที่อื่น มีหอยมีอะไรมีร้านอาหาร มีรีสอร์ทมีที่พักต่างๆเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยเท้านะครับ เรามาดูนะครับดูน้ำทะเล มีเพียงหาดทรายทะเล สายลมกับสองเรา ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่น กับเสียงเรา นกน้อย บินมาคู่กันเคียงกัน เหมือนใจมันผูกพัน ไม่ต่างกับเรา เธอคือฟ้าฉันคือทะเล จะเปรียบทะเลดังความมั่นคง ทะเลภูเก็ตนะครับ ทะเลภูเก็ต วันนี้เรามาเที่ยวกับครอบครัวนะครับ พาที่บ้านมาเที่ยว มาสองสามวันนะครับ ชิลๆไปนะครับ ที่พักก็มีนะครับ ที่พักเราอยู่ตรงที่พักบ้านคุณย่าห้าสิบเอ็ด มีร้านโคโคนัทนะครับ ร้านซอยนี้มีทุกอย่างนะครับ มีเซเว่น มีร้านอาหาร มีของกินเยอะแยะมากมาย ซีฟู้ด และที่สำคัญก็คือมีเซเว่นด้วย ขออย่างเดียวให้มีเงินนะครับ ที่นี่หัวหินมีมีทุกอย่าง ที่พักเราห่างจากทะเลแค่สอง สองร้อยเมตรเองไกลๆแต่ช่วงนี้หัวหินเงียบนะครับ คนไม่ค่อยมาเที่ยวเท่าไหร่นะครับ คงเหมือนกันทั้งประเทศ โควิดนะครับ จิตตกนะครับ ทุกคนนะครับ อยากให้มาช่วยมาเที่ยวกันนะครับ ถ้าพอมีมีเงินนะครับ มาเที่ยวกันหน่อยนะครับ มาช่วยช่วยกัน สงสารเจ้าของรีสอร์ทมาก ช่วงนี้แย่มากเลย ต้นกล้าพาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ